สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรื่องของบัตรทอง เป็นเรื่องที่ต้องรู้และควรรู้จริงๆ เมื่อวานนี้ก็ได้คุย กับคุณหมอประทีปสัจจมิตรท่านก็ให้ข้อมูลให้ข้อคิดเยอะวันนี้จะคุยต่อ ประเด็นก็คือว่ามีเรื่องที่จะต้องวิเคราะห์กันต่อว่าสุดท้ายโครงการบัตรทองเนี่ยมันจะไปถึงไหนยังไงจะขอคุยคุณหมอต่อสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณหมอครับ มีข้อมูลคนถือบัตรทองสี่สิบเก้าล้านคน
ครับ
รัฐเหมาจ่ายรายหัว สามพันหกร้อย
ครับ
ปีหกสาม
ครับ
คือปีเนี้ย
ครับ
สปสช.ได้รับจัดสรรงบประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกร้อย ล้านตัวเลขกลมๆนะ
ครับ
เพิ่มขึ้นจากปีก่อน สี่จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
มีความกังวล และพูดคุยกันมากว่า ถ้าเราจะต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้
ครับ
วันหนึ่งคลังถังแตก
ครับ
แล้วโครงการนี้มันจะล้ม
ครับ
แล้วมันจะไปไม่รอดที่ทำทำกันอยู่เนี่ย แล้วก็คิดว่าจะหาทางออกกัน คนที่นั่งมองอยู่วงนอกเนี่ยคุณหมอมองยังไง
คืออย่างนี้ต้องเรียนว่าณปัจจุบันนี้เทรนด์ทั่วโลกเนี่ย มาได้เรื่องของการให้สวัสดิการ เรื่องการรักษาพยาบาล
อืม อันนี้ต้องอยู่
ต้องอยู่
ฮะ
มันเป็นอะไรเพราะว่า
ไม่ไม่รูปแบบใดก็รูปแบบหนึ่ง
ใช่ครับ
คือตอนเนี้ยเดี๋ยวผมขออธิบายก่อนนะคนเป็นข้าราชการเนี่ยใช้สิทธิ์
ครับ
กรมบัญชีกลางเขาดูอยู่ คนที่ทำงานเป็นลูกจ้างเขาใช้หลักประกันสังคมกองทุนสองก้อนนี้ละ
ครับ ครับ
คนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นข้าราชการไม่ได้เป็นลูกจ้างเขาไม่มีประกันสังคม ก็สี่สิบเก้าล้านคน
ครับ
คือมาใช้กองทุนสปสช
ครับผม
อ่ะ
ครับทีนี้ ถ้าไปศึกษากันดูจริงๆเนี่ย ผมว่าประเทศเราเนี่ยมีอะไรที่มันเป็นที่มันแปลกนะฮะ เราน่าจะเป็นประเทศเดียวในโลกไหม ที่มีระบบประกัน
นั่นสิ
สุขภาพสามแบบ
อ่าอ่าสามแบบ
ประกันของข้าราชการอารักสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการ
อ่า
บัตรทองสำหรับประชาชนทั่วไปและประกันสังคมสำหรับผู้ใช้แรงงาน
อ่า อืม
คำถามก็คือว่า ทั้งสามตัวนี้เนี่ย เพื่ออะไร เราจะเห็นกันอยู่ว่าเราทราบกันดีเลยฮะว่าของข้าราชการเนี่ย
อืม
ถามถ้าถามในมุมของคนเป็นหมอ การรักษาทั้งสามสิทธิ์นี้เหมือนกันฮะ
เหมือนกัน
เวลาเราเป็นหมอรักษาคนไข้เราไม่ดูครับ
เราไม่แยกหรอกว่านี่ว่าใช้สิทธิราชการประกันสังคม
เราไม่แยกนะฮะ ครับ ครับ
หรือใช้สิทธิบัตรทองไม่แยกอืมอืม
ถูกครับถูกครับคุณหมอรักษาคนไข้เรารักษาแบบเดียวกันหมดฐานเดียวกันหมดสิ่งที่ต่างกันคือ เวลาจะต้องใช้เครื่องมือตัวนี้ใช้อุปกรณ์ตัวนี้ใช้ยาตัวนี้เจอละบัตรทองอันนี้ใช้ไม่ได้ตัวนี้ใช้ไม่ได้ ประกันสังคมตัวนั้นใช้ไม่ได้แต่บัตรข้าราชการส่วนใหญ่ก็คือใช้ได้เกือบหมดทุกอย่าง
อืมอืม
ประเด็นมันเลยทำให้ออกมาว่าการใช้เงินเปอร์ต่อหัวของราชการมันสูงมาก สูงกว่าบัตรทองและประกันสังคมตกประมาณ สามถึงสี่ เท่า
ใช่ใช่
คำถามคือ ทำไมเราไม่คิดใหม่ คิดใหม่เลย
อืม
ถ้าเราเดินไปแบบนี้เราจบแน่ฮะเงินเท่าไหร่ก็หาไม่พอ มันเป็นหน้าที่ของภาครัฐที่ต้องดูแลเรื่องสวัสดิการการรักษาพยาบาลอันนี้ปฏิเสธไม่ได้
อืมอืม อืมอืม
อันนี้ปฏิเสธไม่ได้เพราะนั้นภาครัฐต้องคิดในมุมแล้วว่าจะทำอย่างไง ที่ให้คนทุกคนได้รับสิทธิ์อย่างเหมาะสมผมใช้คำว่าเหมาะสมนะฮะ
อืม อืม
เหมาะสมคือมันดีที่สุดในระดับหนึ่ง
อืม
นะครับ ทุกประเทศเนี่ยผมพยายามศึกษามันมีใครใช้สวัสดิการมากมายมหาศาลอย่างเราไหมคือหมายถึงว่าหลากหลายแบบมากเลย
อืม
ผมหาถ้าไม่เจอฮะ ผมเจอบ้านเราถ้าถ้าถามผมตอนนี้จะแก้ปัญหายังไง
อ่าอ่า
ต้องรวมครับ
เคยมีคนคิดจะรวมกองทุน
ถูกครับ
แต่เผอิญเป็นความคิดมาจากฝ่ายการเมือง
ถูกครับ
พอคิดจากฝ่ายการเมืองความระแวงตามมาทันทีอ๋อ
ถูกครับ
มารวมกองทุนเดี๋ยวฝ่ายการเมืองเอาไปปู้ยี่ปู้ยำอะไรก็ไม่รู้ และก็ถูกตีจนกระทั่งกระเจิงไปเลยนะรวมกองทุนเนี่ย
แล้วแล้วคนที่ตีนี่คือข้าราชการนะ เพราะข้าราชการมองว่าตัวเองเสียประโยชน์ทั้งที่ไม่ใช่เลย
เออ อืมอืม
ถามผมว่าฝ่ายการเมืองมายุ่งเกี่ยวยังไงไหมยากมากฮะ ถ้าทำแบบทำแบบที่ผมคิดนะเอาขออนุญาตขออนุญาตขายความคิดตัวเองนิดนึง
อืม อ่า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 
ถ้าเรารวมสามกองทุนได้ไม่ต้องคิดอะไรคิดแบบหลักเศรษฐศาสตร์ง่ายๆเลยคุณเอางบประมาณเปอร์ต่อหัวของแต่ละกองทุนมารวมกันแล้วมาเฉลี่ยหารสาม
อืม
ประกันสังคมกับ กับบัตรอากับบัตรทองเนี่ยใกล้เคียงกันมากประมาณของงบปีห้าปีหกปีหกสี่ประมาณ สามพันแปดร้อยกว่าๆ
อืมอืม
ตีว่าประมาณ สามพันแปดร้อย
อืม
นะครับของข้าราชการเนี่ยคูณด้วยสี่ก็ประมาณหมื่นหมื่นสามหมื่นสี่ พอมาเฉลี่ยกันเนี่ยแต่ละคนจะได้ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทนะฮะ
อืมอืมอืม
เท่ากับว่า แล้วข้าราชการเนี่ย แปดพัน บาทไม่ใช่ว่าติดแล้วการรักษาที่แย่ลงนะฮะ
อืมอืม
ได้การรักษาที่ดีนะแต่ว่ามันจะไปต่างกันตรงห้อง มันจะไปต่างกันแค่ความสะดวกสบายนิดหน่อยแค่นั้นเอง
อืม
เพราะว่าของข้าราชการอนุญาตให้ใช้โรงพยาบาลเอกชนได้ทันที
ฮะแต่ว่ามันมันจะยังไง ประกันสังคมเนี่ย รัฐจ่ายมาก้อนหนึ่งนายจ่ายนายนายจ้างจ่ายมาส่วนหนึ่งรัฐจ่ายมาส่วนหนึ่งผู้ประกันตนจ่ายมาส่วนหนึ่งแต่บัตรทองนี่ไม่ต้องจ่ายเลย
ครับ ครับ
อ่าแล้วมาพอมารวมกันแล้วแล้วจะทำยังไงเออ
อ่ามันเหมือนเล่นแชร์เลยครับพี่
เออ
เหมือนเล่นแชร์เลยสมมุติรวมกองทุน
เออเออ
สมมุติรวมได้นะฮะ
เออ
ถ้ารัฐมองว่าอยากให้ผู้ประกันตนที่เป็นที่ทำงานคนใช้แรงงานต้องจ่ายเงินร่วมเหมือนเดิมโอเคจ่ายร่วมเหมือนเดิมแต่คุณจะคุณจ่ายร่วมเหมือนเดิมนะ
อืมอืม
สมมุติจ่ายคนละเก้าร้อยบาทต่อปีใช่ไหมครับในส่วนของประชาชนรัฐบาลก็เป็นคนจ่ายไงฮะ
ฮะ จ่ายแทนให้
จ่ายแทนให้
ก็ในงบประมาณเนี่ยเออ
ก็คือใช่ ในงบประมาณนี้คือมันเหมือนกับมันมันก็คือเหมือนเดิมทุกอย่าง
อืม
เพียงแต่ว่ารัฐบาลเป็นเป็นเจ้าภาพอย่างของข้าราชการเนี่ยรัฐบาลก็เป็นเจ้าภาพในการจ่ายหัวละเจ็ดแปดพัน
อืม อืม
เพราะเฉลี่ยมามันเท่ากันหมดเลย มันไม่ได้แตกต่างเลยนะฮะ
อืม
ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยเพียงแต่เราล้างระบบใหม่ว่าไม่มีการแบ่งเขาแบ่งเราละ
อืมอืม
พอไม่มีแบ่งเขาแบ่งเราข้อดีคืออะไรรู้ไหมฮะมันไม่มีการเปรียบเทียบ
มาตรฐานการรักษาพยาบาล
จะเหมือนกัน
จะเหมือนกัน
ถูกครับและ
ยาแก้ปวดกับตัวเดียวกันถ้าจะอะไรก็ตัวเดียวกันจบอืม
และการแก้ปัญหาเวลามีปัญหาแบบคล้ายๆของบัตรทองก็จะแก้ปัญหาไม่ใช่แบบสไตล์ข้าราชการคิดแหละ
อืม
เพราะหน่วยงานที่ควบคุมเนี่ยคุณจะตั้งหน่วยงานขึ้นมาอันนึงเป็นหน่วยงานดูแลสวัสดิการสุขภาพแห่งชาติอะไรก็ตามเนี่ยและให้เป็นหน่วยงานที่เอกเทศจริงๆไม่ขึ้นกับรัฐบาลแต่ขึ้นกับสภา เอาสไตล์แบบของแคนาดาแบบของญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ขึ้นกับสภาฮะ
อืม อืม
พอขึ้นกับสภาเนี่ยคุณเป็นองค์กรที่ไม่ใช่ข้าราชการ พอคุณราชการเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานนี้คุณใช้สวัสดิการเดียวกันกับประชาชนทั้งหมด
อืม อืม
เวลาเกิดปัญหาความรู้สึกว่ามีส่วนร่วมมันเกิด
อืม
เพราะการมีส่วนร่วมมันเกิดความคิดมันก็เกิดว่าจะแก้ปัญหายังไงให้มันมีประสิทธิภาพเพราะมันกระทบถึงเราด้วย
อืมอืม อืมทีนี้เอาละนี่เป็นทางออกหนึ่งนะรวมกองทุนสามกองเข้ามาด้วยกัน
ครับ
อันที่สอง แยกกันอย่างนี้แหละ
ครับ
แต่มีหลักคิดขึ้นมาว่า ร่วมจ่าย
ครับ
คนที่มีฐานะ รายได้ อยู่ล่างๆไม่ต้อง
ครับ
รัฐออกให้
ครับ
รายหัว
ครับ
ที่ว่าเนี่ยแต่ว่าเอ๊ะ
ครับ
นายสุภาพไปขอใช้บัตรทอง นายสุภาพก็ไปดูแล้วสถานะทางรายได้ก็ก็พอพอดูแลตัวเองได้
ครับ
แต่ไปใช้สิทธิ์บัตรทองชาตินั้นเนี่ย นายสุภาพร่วมจ่าย ร่วมจ่าย ช่วยออกให้มั่งได้ไหม ออกยังไงจ่ายยังไงเดี๋ยวก็คิดกันแต่ว่าสูตรนี้ก็ไปไม่ได้
เอ่อสูตรนี้ยากครับ เพราะว่าการจะบอกว่าร่วมจ่ายมันต้องออกไปเป็นกติกา
ว่าจ่ายยังไง
กติกากติกามันไม่สามารถแบ่งคนตามชั้นรายได้ได้ ในกติกา
ดูดูดูตัวเลขการเสียภาษีดูรายได้
มันเป็นไปไม่ได้เลยฮะ มันยากมันเป็นไปไม่ได้เลยโดยสิ้นเชิงเลยเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ร่วมจ่ายมันร่วมจ่ายได้สองกรณีแค่นั้นเองฮะ
คือ
ร่วมจ่ายก่อนรักษา
เอ่อร่วมจ่าย
กับร่วมจ่ายหลังรักษา
ร่วมจ่ายก่อนรักษาก็เก็บไว้เก็บไว้ได้ได้ได้มา
ครับก็อย่างอย่างสามสิบบาทเนี่ยฮะที่จ่ายสามสิบบาทแล้วเก็บไว้
อ่าก็เก็บ อ่า เก็บภาษีไว้เก็บภาษีไว้เออเหมือนกับเก็บภาษีไว้แล้วมาคืนทีหลังเออ
ครับครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ฮะฮะ
กับร่วมแต่ว่าที่ภาครัฐพูดกันเยอะๆว่าอยากให้มีการร่วมจ่ายคือเป็นการร่วมจ่ายหลังรักษา เช่นไปเจอโรคที่มันต้องแพงก็ต้องร่วมจ่ายแพง
อืม
อันนี้ยุ่งนะครับคิดให้ดี ขนาดเราไม่มีร่วมจ่ายเรายังเจอกรณีตุกติกแบบนี้
อืมอืม
ถ้าเป็นกรณีการร่วมจ่ายหลังรักษาผมยกตัวอย่าง คนไข้มาได้โรค ไข้หวัด ถ้าเป็นร่วมจ่ายหลังรักษานะฮะเช่นคุณว่าค่ายาเท่าไหร่คุณต้องร่วมจ่ายเป็นเปอร์เซ็นต์ตามค่ายาที่เกิดขึ้นเนี่ยจะโดนยัดยาละ ยัดยายัดแลบเข้าไป
นั่นสิคือบ้านเราเนี่ยนะผมก็นั่งคุยกับปัญหาเรื่องพวกนี้นะ ข้าราชการเนี่ยก็มีปัญหานะขนาดเป็นข้าราชการมีเงินเดือนกินภาษีนะ
ครับ
ก็เคยเกิดเรื่องที่ว่าตัวเองไปเที่ยวเล่
ครับ
ไปคลินิกนั้น
อ่า
เบิกได้มาคลินิกนี้วันเนี่ยไปเขาเขาเรียกอะไรไป
ช้อปปิ้ง
ไปช้อปปิ้งไปช้อปปิ้งยา
<laughs> ครับ มีครับ
เป็นข่าวอยู่พักหนึ่งอะ
อ๋อจริงๆมีมานานมากแล้วครับเรื่องนี้แล้วก็เอายาไปขายให้ร้านขายยา
เหรอ
เอายาไปให้กับไปรู้เห็นกับกับคนบางคนที่มีพอจะมีความรู้บ้างในชุมชนแล้วไปตั้งเป็นร้านยาของตัวเอง
เออ เออทำไมทำไม ทำไมข้อมูลไม่บอกผมสมมตินายสุภาพเป็นข้าราชการนะวันนี้ป่วยด้วยโรคนี้ไปคลินิกนี้เอาเอายามาอีกสองวัน ไปคลินิกนั้นเอายามาแล้วกดเข้าไปนายสุภาพคลี่ขจายชื่อไม่ขึ้นเหรอว่า ก่อนหน้าวันนี้คุณไปรับยาจากที่ไหนมายังไงยังไง
เนี่ยครับปัญหาระบบไอที ที่มันควรจะต้องมีมาเป็นสิบปีแล้ว เนี่ยครับที่ผมถึงพูดว่าการครั้งที่แล้วใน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 วันวันก่อนผมพูดกับคุณสุภาพเรื่องของการใช้บัตรประชาชนเป็นตัวบอกทุกอย่างให้ได้
อ่า อ่า อ่าอ่า
ถ้าทำได้ เรื่องนี้จะจบโดยทันทีเพราะเราจะรู้ว่าเมื่อวันก่อนคุณได้ยาไปทานแล้วนี่
อืม
ประมาณสิบวันแล้วทำไมผ่านมาแค่สามสี่วัน
อ่า
มาเอาอีก
มาเอาอีกยาก็ยังไม่หมดอ่าอ่าสมมติงี้
ใช่ครับทำไมถึงมาเอาอีกเอายาหายถ้ายาหายไม่ใช่ความรับผิดชอบของของหน่วยงานที่ให้แล้วนะครับคุณต้องรับผิดชอบตัวเอง
เออ อืม
เพราะยาหายอันนี้คือมันต้องมีกติกามารยาทที่ชัดเจน
อืมอืม
แต่ปัญหาคือระบบไอทีมันต้องสนับสนุนด้วย
อืมอ่าทีนี้วกกลับมาใหม่เมื่อกี้เราพูดค้างกันอยู่ว่า หนึ่ง คุณหมอมีข้อเสนอเรื่องรวมกองทุนเนี่ยถ้าทำได้ไม่ใช่เรื่องแปลก
ครับ
อันที่สองถ้ารวมกองทุนยังไม่ได้ ร่วมจ่ายร่วมจ่ายนี่ มีปัญหามากใช่ไหม
มี
เดินไปไม่ถึงตรงนั้น
ถ้าร่วมจ่ายก่อน การรักษาพอเป็นไปได้
พอเป็นไปได้
พอเป็นไปได้เช่นถ้ามองว่าสามสิบบาทมันถูกไป
อืม
ก็อาจจะ แล้วแต่ กรณีเช่นอาจจะเพิ่มเป็นห้าสิบบาทก็ได้ผมคิดว่าตาสีตาสาชาวบ้านร้านตลาดยายมียายมาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้โทษนะไอ้บัตรทองเนี่ยยังยังต้องจ่ายสามสิบบาทอยู่ใช่ไหม
ครับ ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วใช่ไหม
ก็ตอนที่ทางรัฐบาลของประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์ให้เลิก
เป็นหลักประกันสุขภาพแทน
ให้เลิกสามสิบบาทให้เลิกไปซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าตอนนั้นเลิกทำไม
อ่าให้เลิกไป เลิกเลิกเพื่อไม่ไม่ให้แสลงใจกับกับไอ้ที่อีกพักหนึ่งคิดกันมา
ครับ
มันจะได้หมดเรื่องกันไป
ครับ
ไม่เอาแค่สามสิบบาท เอาให้เอออ่า
ครับ ถามว่า ถ้ายังยึดกรณีอย่างเดิมเลย สมมุติเอาแบบเดิมไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะ
อ่าอ่า
มายังไงไปอย่างนั้นเนี่ย ทางหน่วยงานของสปสช.มีทางปรับปรุงตัวเองอย่างไรบ้างเนี่ย มันก็พอมีวิธีนะฮะ
เพื่อที่จะให้มันเดินหน้าไปได้
ให้มันดีขึ้น อ่ะผมยกตัวอย่าง
อืม
อย่างสมมุติว่า เอ่อ ทุกวันนี้เราใช้วิธีจ่ายเงินไปก่อน
อืม
สปสช.จ่ายเงินก้อนไปก่อนแล้วให้เขาดูแล
ครับ
ถ้าเป็นโรงพยาบาลภาครัฐเราก็เจอปัญหาโรงพยาบาลขาดทุนโรงพยาบาลขาดทุน
อืมอืม
ซึ่งจริงๆมันผิดมากนะฮะ
อืม
โรงพยาบาลภาครัฐเอาเรื่องกำไรขาดทุนมาพูดไม่ได้ฮะ
อืม
ผมฟังเธอผมแสลงใจทุกทีเลย
แต่เขาก็อ้างถึงว่าพอพอขาดทุนแล้วมันกระทบในเชิงบริหารไงที่เป็นข่าวกันอยู่พักนึงตอนนั้นน่ะ
คือ คือใช่ครับแต่ว่าเราต้องยอมรับว่างานบริการคืองานที่ต้องขาดทุน
อันนี้มันเป็นปัญหาเรื้อรังมาระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกับสปสช.
ใช่มันนี่ฮะปัญหาหนึ่งก็คือปัญหาเรื่องการปีนเกลียวกันระหว่างสองหน่วยงาน
ก่อนหน้านี้กระทรวงสาธารณสุขดูแลรับผิดชอบเรื่องค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด
ครับ
วันหนึ่งเกิดสำนักงานหลักประกันสุขภาพขึ้นมา
ครับ
สำนักงานหลักประกันสุขภาพเอางานนี้มาดูแลงบประมาณที่เคยไหลไปที่กระทรวงสาธารณสุขไหลมาทางนี้
ถูกครับ ถูกครับ
หลังจากนั้นก็ ก็น้ำปลาคนละน้ำกันมาตลอด
ก็เกิดปัญหา ถูกครับปลาคนละน้ำเอาคุณครับพูดได้ถูกมากปลาคนละน้ำจริงๆเพราะโรงพยาบาลก็อยากจะทำคล้ายๆสปสชที่คือสปสชก็จะมีหน่วยงานที่ว่าออดิต
อืม
ไปคอยให้คำแนะนำว่าตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นอยากให้ทำงี้แต่โรงพยาบาลก็มาติดขั้นตอนกติกามารยาทของกระทรวง
อืม อืม
ทำไปเดี๋ยวกระทรวงมองหน้าอีก
อืมอืมอืม
ใช่ไหมฮะแต่จริงๆในกรณีของการสวัสดิการเหล่านี้จริงๆมันต้องเป็นเก้าอี้สามขานะครับเรายังมีแค่สองขาเองนะฮะ
อืมเก้าอี้สามขาคือ
เราขาดขาที่สามขาแรกก็คือขาผู้ให้บริการก็คือกระทรวงเจ้าของโรงพยาบาล
อืม อืมอืมอืม
ภาครัฐ ขาที่สองคือสปสชเจ้าของเงิน ขาที่สามเนี่ยเป็นขาที่ต้องถูกดึงออกจากสปสชในปัจจุบันนี้ออกมาคือขาว่าด้วยการตรวจสอบ
อืมอืม
การตรวจสอบทุกวันนี้เป็นการตรวจสอบคือระบบออดิตเนี่ยอยู่ภายใต้สปสชมันเหมือนกับเราจ่ายเองแล้วตรวจสอบเอง
เออจ่ายเองตรวจสอบเอง
มันก็หยิกเล็บเจ็บเนื้อฮะ มันก็หยิกเล็บเจ็บเนื้อมันทำมันทำอย่างตรงไปตรงมาชัดเจนไม่ได้
อืม อืม
ผมเชื่อว่าไม่ได้
ควรจะมี องค์กรตรวจสอบขึ้นมาต่างหาก
ถูกครับ ต่างหาก ถ้าเราต้องการความโปร่งใสนะฮะถ้าเรายึดถือความโปร่งใสความถูกต้องและความไม่รั่วไหลเนี่ยหน่วยงานตรวจสอบต้องแยกออกมาเป็นเอกเทศนะ
อืม
เพราะต้องไม่เป็นต้องเป็นอิสระเพราะ เพราะผมผมเชื่อเหมือนกันนะครับว่าสปสช.เองเวลาจะดำเนินการอะไรกับทางสถานประกอบการสถานพยาบาลเนี่ยคิดเยอะ เพราะถ้าเขาออก กระทบตัวเองด้วย
อืมอืมอืม
มันก็เลยกลายเป็นบางครั้งบางครั้งก็อาจจะแบบว่าเออปล่อยปล่อยไปติงติงกันอะไรกัน แล้วจนกระทั่งถึง ถึงขนาดที่ยอมกันไม่ได้แหละ
อืมอืม
มันก็เหมือนมันก็เหมือนระเบิดเวลาครับ
อืม
แต่
ฉะนั้นถ้าโดยภาพรวมเนี่ยอนาคตของหลักประกันสุขภาพของเราเนี่ย
ครับ
กับปัญหาเรื่องเรื่องการคลังของประเทศเนี่ย
ครับ
คุณหมอคิดว่าจะเดินไปถึงจุดที่บอก ทำอย่างเดิมไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างจะไปถึงจุดนั้นไหม
ถึงฮะมันถึงแน่ๆทุกวันนี้มันขึ้นมาก็อย่างปีหกสี่เนี่ยขึ้นมาเป็น สองแสนสองพัน ล้าน
อืม
จากเดิม หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่าล้านก็ประมาณหมื่นกว่าล้านบาท
แสนเก้าหมื่นกว่าล้าน ครับ
ทีนี้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ผมมองว่าผมเคยคุยกับเพื่อนหลายคนที่ที่ที่เป็นข้าราชการในกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลในในในของภาครัฐเนี่ย ทุกคนก็พูดเห็นด้วยกันกับการรวมสามกองทุนมันมีอีกเหตุผลหนึ่งฮะคือการทำงานที่ง่าย
ง่ายขึ้น
ลองลองนึกภาพนะฮะ
อืม
การเป็นสามกองทุนถ้าเกิดคุณต้องมีงานเอกสารสามแบบ
อืมอืมอืม
ใช่ไหมฮะแล้วแต่ละแบบมีสวัสดิการที่ลักลั่นกันอยู่
อืม
มันปวดหัวนะฮะ มันปวดหัวในขณะแค่ของบัตรทองอย่างเดียวเนี่ย
อืม
นอกจากเงินที่เราบอกว่างบเหมาจ่ายมันยังมีมันยังมีงบประมาณนอกการบริการเหมาจ่ายอีกนะฮะ
อืม
เช่นสำหรับคนไข้ที่เป็นอ่าเป็น เอช ไอ วี นะครับคนไข้ที่เป็นโรคไต
อืม
คนไข้ที่เป็นโรคเรื้อรังเช่นเบาหวานความดัน
อืม ครับ
สำหรับ มีงบพิเศษสำหรับสถานพยาบาลที่อยู่ในพื้นที่ธุรกันดาร คือ
คือเราก็เพิ่มค่าใช้จ่ายไปเรื่อยๆ
ใช่คือผมก็ไม่เข้าใจ
เราเพิ่มเราเพิ่มโรคที่ไปไปดูแลมากขึ้น
แล้วคุณสุภาพต้องคิดนะต่อไปผู้สูงอายุมันเยอะขึ้น คุณต้องมีงบประมาณพิเศษสำหรับการดูแลผู้สูงอายุในเชิงของการทำกายภาพบำบัดการฟื้นฟู
ถูกถูกแต่ก่อนแต่ก่อนในแปดสิบไปแล้วเดี๋ยวนี้เก้าสิบก็ยังยังยังอยู่
ผมผมเชื่อว่าตัวงบพิเศษที่ว่าปัจจุบันที่ว่ามีงบพิเศษเพิ่มมาเขาเรียกงบนอกเหมาจ่ายสำหรับหกโรคหกกลุ่มโรคเนี่ยมันต่อไปมันจะเพิ่มแน่ๆ
อืมอืม มีคนมาบอกผมว่าสิ่งหนึ่งที่จะตามมานะคนไข้บัตรทองจะมีมากขึ้นนะ
ถูกครับ
คนที่ตกงาน แต่ก่อนใช้หลักประกันสังคม
ถูกครับอ๋อจริงฮะใช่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 
พอเขาตกงาน ไปใช้ประกันสังคมไม่ได้ก็มาใช้สิทธิ์บัตรทอง
ก็มาใช้สิทธิ์บัตรทองถูกครับ
สองคนที่เคยมีรายได้ที่ ช่วยตัวเองได้ไม่ไปใช้บัตรทองทั้งทั้งตัวเองมีสิทธิ์จะใช้ แต่วันหนึ่งมันยากจนลงอันเนื่องจากโควิดอันจากเรื่องโน้นเรื่องนี้ค่าใช้จ่ายมากขึ้น
ครับ
ซื้อประกันก็ไม่ไหวไปโรงพยาบาลเอกชนก็ไม่ไหวเอาแล้ววะ ยอมตื่นเช้าไปเข้าคิวใช้สิทธิ์บัตรทอง
ครับ
เอาบัตรประจำตัวประชาชนไปขึ้นทะเบียน เป็นบัตรทองอันเนี้ยตัวเลขเขาบอกเพิ่มขึ้นมามาก
ครับ คือผมอยากจริงๆผมก็อยากให้ทางผู้บริหารมอง ระบบสวัสดิการสุขภาพของอเมริกาเป็นหลัก ว่ามันล้มเหลวขนาดไหน
อืม
ในอเมริกาเนี่ยเวลาเราไปเรียนแพทย์เนี่ยใครได้ไปเรียนอเมริกาถือว่าสูงถือว่าโอ้โหเยี่ยมยอดมาก
ครับ
ในแง่ของการเรียนแพทย์นะฮะ
อ่าอ่าการเรียนแพทย์
แต่พอไปดูสวัสดิการการรักษาพยาบาลสวัสดิการด้านสาธารณสุขเขาเนี่ยอเมริกาไม่ติดนะฮะไม่ติดอันดับประเทศที่มีการให้ระบบประกันสุขภาพที่ดีแก่ประชาชนเลย
ถึงมีไอโอบามาแคร์อะไรเงี้ย
ถูกครับเพราะว่าในอเมริกาใช้ระบบการค้าเสรีเข้ามา
อ่า
แล้วเราเดินตามเขา อันนี้น่ากลัว
อืม
เรื่องไหนก็ตามการค้าเสรีเป็นไปได้ฮะแต่เรื่องของการรักษาพยาบาลว่าด้วยสุขภาพความเป็นตายของประชาชนใช้การค้าเสรีไม่ได้ครับ
อืม
มันจำเป็นต้องต้องมีการควบคุม ซึ่งพอพูดถึงตรงนี้ปั๊บมันมันพูดแค่เรื่องสามกองทุนไม่ได้แล้ว
อืม
มันต้องเปิดทั้งหมดเลยว่าระบบ สาธารณสุขในประเทศไทยเนี่ยต้องเอามากางดูกันหมดเลยทั้งฝั่งเอกชนฝั่งรัฐต่างๆนานาฝั่งรัฐประกอบด้วยสามกองทุนฝั่งเอกชนต้องมาเกลี่ยกันให้หมดแล้วว่าทำยังไงมันถึงจะอยู่ร่วมกันได้เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะเกิดปัญหาสมองไหลข้ามไปฝั่งเอกชนตลอดถ้าภาระงานในโรงพยาบาลรัฐมันสูงขึ้น
ใช่ใช่
มันก็จะเป็นปัญหาวน
ถูกถูก
แบบเดิมอยู่อย่างเงี้ยฮะ
มัน
ย้อนผมผมขออนุญาตย้อนกลับมานิดนึงผมเกือบลืมในกรณีของงบประมาณบัตรทองเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันมีมันมีให้เลือกได้สองแบบ
อืม ครับ
คือจ่ายแบบเหมา กับจ่ายตามการรักษาจริง ถ้าตอนนี้จ่ายแบบเหมามันเกิดปัญหา แล้วถ้าบอกว่าจ่ายแบบการรักษาจริงมันก็มีปัญหา สิ่งที่จะลดทอนปัญหาทั้งสองกรณีได้ คือระบบตรวจสอบที่เข้มแข็งฮะ
อืมอืม
กับระบบ ไอ ที ที่ตอบโจทย์อย่างยกตัวอย่าง ถ้าเราใช้บัตรประชาชนให้มันบอกได้ว่ามีไปรักษาที่ไหนมาได้ยาอะไรอะไรตรวจวันนี้ตรวจเอ็กซเรย์ตรวจแลบอะไรไปบ้างเนี่ย
อืมอืมอืม ถูกถูกถูก
ฝ่ายตรวจสอบสามารถสุ่มได้เลยฮะ สามารถสุ่มได้นะสุ่มจะเลขบัตรประชาชนให้สุ่มแล้วถามเลยเฮ้ยคุณไปทำไอ้นี่มาเปล่าทำแล้วได้ผลเป็นยังไงบ้างดีไหมประทับใจไหม
อืมอืม
สถานพยาบาลที่คุณไปรับ
อืม ครับ
ให้การดูแลเป็นยังไงในเชิงคุณภาพและประสิทธิภาพมันจะดีขึ้น
ครับ อืม
แต่ ถามถ้าตอบถ้าตอบคำถามเรื่องงบประมาณที่ภาครัฐจะต้องให้ไป โอ้ ผมว่ามันมันไม่สามารถทำงบประมาณนี้ถูกถูก control ได้เลยมันมีแต่เพิ่มเพิ่มอย่างเดียวนอกจากต้องรื้อทั้งหมด ต้องรื้อทั้งหมดแล้วต้องสร้างระบบ
อืม
เขาเรียกฮะระบบเพดานราคา เพดานค่าใช้จ่ายในทางการแพทย์ต้องมี
อืม
ต้องมีฮะผมจำได้ว่าเมื่อประชุมสภาครั้งสุดท้าย
ครับ
ทางคุณมิ่งขวัญเคยพูดซึ่งเป็นไอเดียที่คล้ายผมเคยพูดกับพี่เมื่อสักสามสี่ปีที่แล้วเลย
อ่าอ่า อ่าฮะ
ที่ผมบอกว่ามันต้องตั้งแล้ว
อืม
ค่ารักษาต้องถูกกำหนด
มันต้องมีเพดาน
มันต้องมีฮะโดยเราจะบอกให้ว่าภาคเอกชนได้เพดานสูงสุดต้องไม่เกินเท่าไหร่ ค่าของแพทย์ต้องเป็นเท่าไหร่อะไรยังไงมันจำเป็นต้องมีมันถึงจุดที่ต้องเอาเรื่องนี้กลับมาคิดใหม่อย่างจริงจังนะฮะ
แต่ว่าปัญหาก็คือพอคิดขึ้นมาทีไรแล้วก็ มันมันมีเรื่องทุกที
มันต้องอาศัยความกล้าจริงๆนะครับ
อืม
แต่อย่าลืมว่าถ้าท่านทำได้ประชาชน ห้าสิบกว่าล้านคนจะอยู่ข้างหลังท่านทันทีเลย
อืม
ลองคิดดูฮะ
ถ้าไม่ทำวันหนึ่งก็ถังแตก
วันหนึ่งก็พังครับ วันหนึ่งพังนะ
ระบบการคลังเราเนี่ยถังแตก
ประเทศที่ระบบการการคลังถังแตกในเชิงสุขภาพที่เคยมีมาในอดีตคืออาร์เจนตินา
อาร์เจนตินาเอาตอนนั้นเขาคล้ายๆเออนั่นแหละเขา
ปานามา ทั้งสองประเทศนี้ตอนนั้นเปิดประเทศให้คือดึงคนจากอเมริกาเข้ามารักษา
อืม
เปิดฟรีเลย
อืม
ทำให้ค่าใช้จ่ายภายในประเทศสูงขึ้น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 จนกระทั่ง พังหมด
เอาระบบสุขภาพไปทำประชานิยม
ถูกครับไปค้าขาย
สุดท้ายพัง
พังครับ
อืม อันนี้ก็ก็เรื่องใหญ่ ท่านผู้ชมครับตั้งแต่เมื่อวานมาจนถึงวันนี้เรื่องเรื่องเหล่านี้ อาจจะฟังแล้วไม่สนุก แต่ว่าฟังแล้วท่านต้องคิดตามนะครับเพราะนี่คือเรื่องใหญ่ ผมถึงบอกว่าคนในราชการก็คิดอีกแบบหนึ่ง คนในสปสชก็คิดอีกแบบหนึ่งคนที่มีอำนาจอำนาจหน้าที่ก็คิดอีกแบบหนึ่งถ้าอย่างนั้นผมบอกต้องเชิญคนที่มีความคิดเป็นอิสระ มีข้อเสนอแนะเป็นเอกเป็นอิสระ มีข้อบทวิจารณ์ที่เป็นอิสระผมก็เลยเชิญคุณหมอประทีปสัจจมิตรมา ท่านให้ความรู้ให้ข้อคิดเป็นประโยชน์ครับ เป็นช่วงเวลาสองวันที่เราได้รู้เรื่องเกี่ยวกับบัตรทองเราได้รู้อนาคตของบัตรทองเราได้รู้ว่าสุดท้ายขึ้นมา เรื่องนี้มันจะไปยังไงต่อเป็นการบ้านข้อใหญ่ของประเทศเลยครับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอประทีปสัจจมิตร อดีตท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์บริษัทโตเกียวมารีนประกันชีวิตท่านถึงรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องสามสิบบาทรักษาทุกโรคหลักประกันสุขภาพดีเรื่องของบัตรทองนี่แหละครับขอบพระคุณคุณหมอที่มาเป็นแขกเชิญนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณหมอกับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ